ไหนปอนช่วยเพื่อนชนะหน่อยสำหรับตานี้
เออมึง
มาสิครับ
มึงชนะจอฟ้ามาได้แล้ว มึงต้องชนะแค่เกมแค่นี้เอง
ไอ้เหี้ยมึงอย่าพูดเดี๋ยวมันมันไฟ ติปากแตกเลย
<laughs> ที่ปากแตกก็เจ็บอะดิ
เออใช่ กูเล่นไปขนลุกไปเลย
Single combat
Five, four, three, two, one.
มาเลยอืม
Capture the objective.
มาเลยนี่คือเอาอะไรมา <laughs>
จอฟ้ามา
เรียบร้อย
จบ
เอ๊มีการท้าทายพระเจ้าด้วย
อันโด
อุ้ยทำไมทุบไม่โดนละคราว นั่นหัวแตกไปเลยเพื่อนเรา
อันโตมาฮะ
ชิดฟาร่าเหรอ ลูซิโอเหรอ
เอาจริงแล้วเว้ย มาเอาจริงแล้วเว้ย
ลูซิโออยู่ข้างหลังแล้วแม่งไม่มีใครเห็นเล
จะต้องให้เล่นตัวเก่งเว้ย
ย
จะต้องให้เล่นตัวเก่งๆเว้
ใครผลักใครผลักใครผลักใคร
ย
ลูซิโออยู่ในแถวแถวบ่อน้ำ ฟลัชโรจา อะฮิโฮลูซิโออยู่แถวนี้ได้ยินเสียงไหม
แม่นมาก ไหนจ๊ะ
ไหนวะ
ลูซิโอไม่รู้กูเจอรถฮอกกูเจอรถฮอก
ได้ยินเสียงนี่ไงมันอยู่นี่จริงมันอยู่นี่จริง
หน่วยอยู่อยู่ในห้องเนี้ยห้องซ้ายเนี่ย
ไม่หิวเพื่อนก็ตามใจ
โอ้โห ว้าย
Shit
หน่วยอยู่ในอยู่ในพอยต์ ไอ้วออะไรล่ะน้อง
เว้ย
โตอยู่ไหน
อยู่บนบนอะไรนะวินมิลอ่ะเขาเรียกอะไร
นี่
วิ่งเมลกิ๊ก
มาคานหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยมันแม่นมากเลยครับ
กังหันลมเหรอประภาคารที่มีกังหันลมเหรอ
อันโตมันอยู่ข้างบนครับ
มันจะฮุกกูตัวซ้ายจะฮุกกูอ้ายนี่ก็ผลักเก่งจริงๆ Holy crap dude ไม่มีใครเห็นเลยเหรอว่ามันอยู่ข้างหลังกูฮะ
โตเลยอะไร
แอนโซไงอยู่ข้างบนนั่น
ฮันโตอยู่ข้างบนลูซิโออยู่ข้างหลังอะ
อืมจะทำกูล่วงเหรอไอ้เวน
นี่อ่า
เขาเรียกว่า not my day you know
ตรงจู่ตรงไหนวะโอ้โหมึงเอาคนเดียวเนี่ยนะ เอาแล้วฟีดโดนมูฟบ้างแล้วยังไง
โอ้ยโอ้ยชิดชิด
ลูซิโออยู่แถวนี้เอ้ยฮันโจฮันโจ
เป็นแต้มแล้วยังไงเอ่ย
แบงกันแรงไหมแบงกันแรงไหมซอมบ้าเนี่ย
ไม่ไม่ว่าตายแล้วทำว่าตายแล้ว อุ้ย มึงอะล่วงไปอีกเวน
เออ
เบนซ์ที
ให้เล่นตัว
เอชไงเขาชื่อว่า เบนซ์ ที เอช จอยเดอะเกมล่ะ
One to zero.
Let's gather some valuable data on this mission. Blocking them all.
I'm not one for standing around.
อืม
Five, four, three, two, one.
ว้าว
Capture the objective.
เหมือนเหมือนการ์ดจอกูไม่ดี
เอาอีกแล้วเหรอ
โทษปีโทษกอง
Enemies here.
ระวัง มันเอาลิงมาว่ะ
แหมแล้วมาผลักกูไอ้เวน กูคิดดีแล้วเอาลิงมาหา
โอ้ยผ่านจะตายห่าอยู่ตรง นี้
Where is the window maker ล่ะ
มีวิดีโอด้วยเหรอ
ไม่มีฝั่งนั้นแค่แม็กคี ฝั่งนั้นมีแค่แม็กคีแม็กเลฟ
Shit
มีวิดีโอด้วยเหรอเรา
มีได้ยินเสียงเสียงอุ๊ยไอ้เหี้ยนี่ก็ผลัก
ที่มีมีแค่แม็กคี
เอาล่วงเรียบร้อย
เก่งจริงๆ
ใครผลักมึง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เหมือนโชคดี
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยสามสี่รอบแล้วไอ้ตัวเนี้ย
คลางเอง คลางเองคลางเอง
กูฆ่าให้เดี๋ยวกู
What
อืมตายเลยแม่งผลักกูอีกแล้ว
คลางเอง
ไอ้ด่าโคตรแรง
คลางเอง
ไอ้เหี้ยนี่ไง
รู้แล้วกูพูดครั้งเดียวก็รู้ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เด็กอนุบาล
เฮ้ยใจเย็น
<laughs> เดือดกันจริงๆวันนี้เดือดกันจริงๆมานี่ดิเออลูซิโอโอ้ไอ้สัตว์มึงต้องเจอกูนี่
แฮร์รี่พอตเตอร์ดิ
ฮะแฮร์รี่พอตเตอร์เกี่ยวอะไร
ลูซิโอ
เฮ้ย เอ้ยอะไรเอา
นี่ไงวาร์ปเก่งวาร์ปเก่ง
มันกำลังจะวาร์ปมาเลย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ออกทั้งทีมไปเลย
สู้สุภาพ
ไอ้เกาหลียังอยู่ไหมเอาเอาเอาลูซิโอดิเฮ้ย อย่ายุ่งกับผม
โอ้ยเกาหลี
จะไปเอาลูซิโอโอไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะดีเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ไงมึงมึง <laughs> อย่า หมด ทำไมต้องมายุ่งวะ
เออใจเย็นใจเย็น
นี่ไงมวยเกาหลี
อุ้ยโห
เออเออ
เราว่าว่าอีฮอต
เฮ้ยแล้วเดอะเกมเขาบอกซอรู
<laughs> ซอรูปแปลว่าอะไรวะ
<laughs> คล้ายๆซอด้วงอะแหละ No choice ภาษาอะไรของมันวะน่ะ
โอ้ไม่อยากเล่นตัวนี้ไม่อยากเล่นตัวนี้เล่นแล้วเก่ง
โอ้ อ่าอ่า โอ้โห